สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวแคงพากินนะครับผม คลิปนี้บ่าวแคงทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับผม นอกเหนือจากการกินนะครับผม บ่าวแคงจะพาไปดูไก่ที่บ่าวแคงเลี้ยงไว้ครับผม มีไก่ตัวงาม ไก่ผู้ครับผม ก่อนจะมาชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้บ่าวแคงหน่อยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแคงครับผม มาเลยครับพี่น้องครับ มาเบิ่งคลิปบ่าวแคงเลี้ยงไก่ไว้ครับผม มาเบิ่งเลยครับ ดูครับ ตัวงามนะครับผม มีอยู่สองตัวเนี่ย ตัวผู้ที่ว่าบ่าวแคงหวงที่สุดครับ มีตัวสีดำตัวหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าดินดำ แล้วก็มีตัวหนึ่งก็สีแดงๆ นะครับผม ชื่อว่าไอ้หนูครับ สองตัวนี้บ่าวแคงหวงที่สุดครับผม เป็นลูกไก่ชนนะครับผม แต่ไม่เคยเอาไปซ้อมไปชนที่ไหนหรอกครับ กลัวมันเจ็บ <laughs> บ่าวแคงฮักมันหลายครับ อยากเลี้ยงไว้จนมันตายนั่นแหละครับผม ดูครับ เนี่ยตัวงามสวยจริงพี่น้องครับผม เบิ่งลูกมันนี่ล่ะ เนี่ยลูกมันครับ ลูกของไอ้หนูครับ สามตัว เป็นตาซังบ่พี่น้อง คุ้นครับ คุ้นกับคนหลายครับ สามตัวนี้ ชอบมาพวกเคลียร์กับคน คุ้นหลายครับผม เบิ่งครับพี่น้อง ไก่ก็หลายหลายอยู่ บ่าวแคงก็ บางตัวบ่าวแคงก็เลี้ยงไว้ขาย บางตัวบ่าวแคงก็บ่ขาย ไผมีคนมาขอซื้อก็บ่ขาย ถ้าตัวไหนบ่าวแคงฮัก บ่าวแคงก็บ่ขาย ขายแต่ท่านเบิ่งแม่ฟักสิครับ กำลังฟักลูกอยู่ครับ ในรังครับผม ครับผม เบิ่งไปเรื่อย เบิ่งบรรยากาศหลังบ้านบ่าวแคงไปนำครับ มีบ่าวแคงมักเลี้ยงไก่ชนครับ แต่บ่มักชน ที่โตนมัน ชนแต่ละที เห็นเขาชนกันแต่ละที เลือดออกหยังออก สิโตนมัน เลี้ยงไว้เพราะความฮักนี่นะครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผม ขอขอบคุณที่เบิ่งคลิปบ่าวแคงเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม โอกาสหน้าพ้อบ่าวแคงใหม่ครับ ขอบคุณครับ